ผู้ชนะสิบทิศตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ทูตปากเอกตอนที่หนึ่ง ตะคยีเห็นคนทั้งนั้นใส่ใจคำตัวจึงกล่าวสืบไปว่า ข้าพเจ้าขออภัยต่อชาวแปรทุกผู้ ซึ่งนำเรื่องเดิมขึ้นมากล่าวซ้ำนั้นมิใช่หมิ่นดอก แต่หากเป็นความจริงอันจะกล่าวเลี่ยงเสียไม่ได้ กำลังแห่งทักแกล้วทหารตองอูนั้น ชาวแปรทุกผู้ก็เคยแจ้งแก่ใจคราวหนึ่งแล้ว มิหนำซ้ำครั้งนี้เล่า เจเด็จนายทัพตองอูยังประหารขุนพลแปรเสียได้ โดยลำพังสติปัญญาตน มิพักต้องอาศัยน้ำมือทหาร ตะคยีใครจะให้ขุนนางชาวแปรเกรงอำนาจตองอู ก็แจ้งอุบายทั้งปวงที่เจ้าหนุ่มนายทัพตัวกำหนดมานั้น ให้คนในที่นั้นฟังต่อหน้าพระเจ้าแปร แล้วสำทับว่า อันความคิดของนายทัพฝ่ายจะนำพลเข้าย่ำแปรนั้น กระทั่งขุนพลแปรหนีความตายมาอยู่ในบ้านตัวแล้ว ยังไม่ได้รอดไปจากสติปัญญาจะเด็ด และชัยภูมิแปลว่าวิเศษแข็งแรง ก็ยังแตกเพราะฝีมือจะเด็ดในสามสิบห้าราตรี อันหนึ่งที่ถือว่าประขันใจสิงเป็นทหารผู้กล้าของแปรนี้เล่า เมื่อวันทหารกองท้ายที่สุดของตองอูยกไปจากแปรนั้น ประขันบุญยีขุนพล คุมทหารแปรตามติดกระชั้นเข้าไป ทหารตองอูเห็นจวนตัวแล้ว ก็ชักเอาธงรูปนกยูงพื้นเหลืองขึ้น ประดาทหารแปรเห็นมายุรทุตแล้วก็พากันชะงักอยู่ไม่อาจตามตี เพื่อนเราชาวแปรเอ่ย ก็บัดนี้จะเด็ดผู้นั้น ใช้ให้ข้าพเจ้ามาเจรจาความศึก และจะเด็ดผู้นั้นก็มีทหารเหล่าช้างม้า และพลเดินเท้าพร้อมสับอยู่ในบังคับแล้ว มิหนำซ้ำยิ่งกว่าศึกครั้งก่อน ด้วยบัดนี้ เมืองมอตมะอยู่ในกำมือ กำปั่นอันจะลำเลียงทหารมาระดมพร้อมกันทั้งทางบกทางเรือก็ยังมีอยู่ในมืออีก ข้าพเจ้ากล่าวความทั้งนี้ ท่านผู้ใดปัญญาเบาก็จะสำนึกว่าเป็นคำขู่ ต่อพินิจพิเคราะห์ให้ซึ้งนั่นแล้วจะเห็นจริงตาม และเมื่อตาคยีกล่าวความทั้งนี้ ก็แสดงด้วยกิริยาองอาจทนงตัว ยืนขึ้นเสมอท่านประทับพระเจ้าแปร พระเจ้าแปรเป็นกษัตริย์ไม่ใฝ่ใจสงคราม ฟังตะคยีเจรจาเสียงห้าวเน้นลงที่สำคัญสำคัญกระนั้น พระพักก็เผือดสีลง พนักงานเข้ามาเกาะตัวตาคยีพลอยสะดุ้งต่อกิริยา ที่จับก็วางมือออกจากแขนตาคยีเสียแลพระเจ้าแปรก็เหลียวมาสบตาด้วยรานอง มุขอำมาตย์เมืองแปรก็แจ้งในทีว่า พระมหากษัตริย์แห่งตนกระอักกระอ่วนในพระทัย รำคาญว่าจะจำนนด้วยคำตาคยีรานองจึงกล่าวแก้แทนพระเจ้าแปรไว้ว่า คำทูตตองอูดูเป็นที่น่าพิลึกสะพรึงกลัวนะ ปลายลิ้นแห่งท่านทูต เทียบเสมอด้วยปลายพู่กันของช่างวาดฝีมือเอก อันอาจสามารถวาดรูปสิงห์ให้ดูน่ากลัวซะยิ่งกว่าจะได้เห็นสิงห์ตัวจริง ซึ่งท่านยกความหลังขึ้นมาทวน จะให้เราเกรงเมื่อคราวแปรแตกนั้นเห็นจะกระไรอยู่ เราเสียทีครั้งนั้น เพราะบึงขังน้ำประจำเมืองแปรเป็นใจให้ข้าศึกเข้าเมืองแปร จะใช่เพราะกำลังทหารตองอู หักเข้ามาได้โดยฝีมือก็หาไม่ ก็แหละครั้งนี้แม้นเราแข็งเมืองยอมให้ตองอูล้อมดังเก่า อันหนึ่งขณะนี้ก็อยู่ต้นฤดูแล้ง จะเด็ดจะพึ่งแรงน้ำข้างเมืองแปรอีกคงหาไม่ได้แล้วและอีกประการหนึ่งเล่า เสบียงอาหารมอตมะ ไม่ใช่อุดมด้วยธัญญาหารและภักษาหาร หากอุดมด้วยแพรพันสินค้าต่างประเทศอื่น อันเพชร จะหย่อนใส่ปากได้รสและความอิ่มเสมอข้าวนั้นไม่ได้ ดุจกองทัพตองอูครั้งนี้ขาดเสบียง จะทำการตลอดไปได้สถานใด และอีกประการหนึ่งเมื่อตองอูทำศึกด้วยเราครั้งโน้นก็มิได้ห่วงหลังกังวลหน้า แต่ครั้งนี้หงสาวดีเป็นเครื่องกังวลใหญ่อยู่ อันเล่สงครามนั้นเราพึงแลเห็นไม่ใช่ว่ายินลมปากท่านแล้วจะสะดุ้งกลัวกระทั่งเปิดประตูแปรออกรับตองอูดอก ตะขยีอย่าหวังใจให้มากไปเลย ครูดาบชาวกะเหรี่ยงฟังคำรานองและหัวเราะอยู่ รำลึกได้ว่ารานองผู้นี้ จะเด็ดว่าชำนาญแต่การพลเรือน หากคนผู้นี้เป็นบัณฑิต แม้นไม่ชอบการสงคราม แต่ต่อหน้าคนกรณี จึงสังกตายปากแข็งอยู่นั่นเอง แล้วตะขยีจึงว่า ขอบคุณแต่พระเสื้อเมืองทรงเมืองแปรที่ทรงบันดาลให้รานองมหาอุปราชท่าน นำความข้อนี้ขึ้นมาเจรจาด้วยข้าพเจ้าเสียก่อน หาไม่ถ้าท่านไม่เจรจา กลแต่ขยิมว่าความคิดทั้งนี้เลิศแล้ว ก็รังแต่จะพาราษฎรแปรประไล ซึ่งท่านว่าถึงฤดูแล้งน้ำแห้งบึง ทัพตองอูจะสิ้นที่พึ่งนั้น ความข้อนี้น่าหัวเราะนะ นายทัพตองอูมาแปรทีต้น ใช่จะยึดเอาน้ำในบึงเป็นเครื่องทำการก็หาไม่ สุดแต่ว่าสิ่งใดเหมาะแก่การก็คิดผันแปรไป ใช่ว่าสิ้นน้ำแล้วจะพลอยสิ้นคิดไปด้วยนั้น รานองท่านก็ปัญญาพอมี ตริดูเถิดแล้วจะแลเห็นเอง อันหนึ่งซึ่งท่านวิตกว่า เสบียงของทัพตองอูจะไม่มีพอพลนั้น ข้อนี้ท่านลืมเสียแล้วหรือ ว่าเมื่อทหารตองอูยกมาแปรนี้ พกเสบียงมากินเพียงสามวัน อันหนึ่งป่านนี้ไม่ได้กลับตองอูก็ยังไม่อดตาย ปรารมใจกับสติปัญญามีแล้วหรือจะกลัวแก่การอด และความคิดท่านก็คะเนว่า จะเด็ดตีแปรครั้งโน้นจะต่างกว่าครั้งนี้ เพราะมีหงสาวดีก่อให้กังวล ข้อนี้ท่านก็กล่าวโดยไม่ได้นึกถึงว่าธรรมดาวิสัยมนุษย์ ถูกอำนาจใดบีบคั้นก็จำดิ้นจนสุดแรงเกิดแห่งตัวฉันใด บุเรงนองทำศึกภาวะผวังดังนี้ก็จะตั้งหน้าตีแปรให้จงได้ในเวลาอันเร็ววัน มานะหาที่มั่นไว้สู้ด้วยหงสาวดี ข้าพเจ้าจึงเห็นว่า ทัพหงสาวดีนั้น เหมือนหนึ่งผู้คอยเร่งให้ตองอูทำลายแปรเสียซ้ำจะเด็ดนายทัพตองอูนั้นเป็นคนใจประหลาดยามว่าเมตตาอารีก็ดูเป็นคนใจอ่อนเสียเป็นที่สุด แต่ในยามอำมหิตเหี้ยมแล้ว ใจนายทัพตองอูก็เหี้ยม ดังว่าจะรองเลือดมนุษย์ออกมาดื่มได้ อย่าว่าแต่คนต่างบ้านต่างเมืองกันเลย เพียงคนพวกเดียวกัน บุเรงนองยังกล้าประหาร เช่นตัวอย่างอันข้าพเจ้าเล่าให้ฟังเมื่อครู่นี้ จะเด็ดลักษณะจะยอมเป็นมิตรแก่ศัตรูหนต้นหนเดียว เป็นต้นเมื่อได้แปรนั้น ได้เส้นเข็มเล่มของราษฎรก็กำชับมิให้ทหารเบียน นายทัพผู้นั้นพยายามรักษาไมตรีถึงเพียงนี้แล้ว หากแปรจะคิดต่อศึกด้วยสืบไป จะเด็ดเห็นจะผูกใจแค้นตามกมลสันดานตัวอยู่ แม้นคนผู้นั้นเข้าเมืองได้เมื่อใด วิตกแต่ว่า ทารกยังนอนแบเบาะ ก็จะไม่รอดพ้นไปจากการทำลายของเจเด็ดครั้งนี้ ข้าพเจ้านี้รานองท่านอุปมาว่า เป็นช่างวาดฝีมือเอก วาดรูปสิงห์ได้น่ากลัวกว่าตัวสิงห์จริง แต่ท่านลืมเสียแล้วหรือว่าเจเด็ดนั้นเหมือนหมอผีมีมนต์วิเศษ สามารถจะปลุกรูปสิงห์วาดนั้น ให้มีวิญญาณขึ้นเป็นตัวจริงได้ รานองเอ่ย รูปสิงห์ที่ข้าพเจ้าวาดนี้น่ากลัวอยู่แล้ว หากมีคนทำสิงห์นั้นกลับมีชีวิตขึ้นจริงๆได้อีก จะน่ากลัวยิ่งกว่าสิงห์ธรรมดากี่สิบเท่า ขอท่านจงประมาณดู ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งนั้น อภัยเถิด อย่าว่าปรักปรำความผิดแก่ผู้หาชีวิตไม่แล้วเลย ประขันวุ่นยีนั้นหนักในโทสาพยาบาทด้วย จึงก่อสงครามให้เกิดขึ้นระหว่างสองพระนคร ประขันทนงตนว่าตัวมากวัยวุฒิคุมทหารรับเจเด็จไม่อยู่ แล้วไม่ได้ประมาณกำลังตน กลแต่คิดจะแก้มือ ได้ช่องพอหงสาวดีชวน ประขันก็เป็นใจ แล่นนำเอาชาวแปรไปฉิบหายซะแทบสิ้น ข้าพเจ้าตาขยีมองหาผลและเหตุไม่เห็นเลย ว่าแปรจะพลอยเจ็บใจด้วยชาวหงสาวดีด้วยเหตุใด ใช่ว่าจะพลอยได้พึ่งบุญหงสาวดีทนุบำรุงให้รุ่งเรืองยิ่งขึ้นกว่าเก่าก็หาไม่ หรือว่าหมายจะพึ่งพาอาศัยกันเบื้องหน้าเล่า หงสาวดีเท่ากับไฟกองใหญ่ก็จริงแล้วแต่นับวันต่อใจนี้ไปจะมอดลง จะให้ความอบอุ่นแก่ผู้ผิง เสมอด้วยตองอูอันเป็นไฟดวงที่กำลังรุ่งโรจน์โชตการขึ้นทุกทีนี้ได้อยู่หรือ อีกข้อหนึ่งนั้น มาดว่าจะเป็นข้อไม่สมควรกล่าวให้ฉาวในที่ประชุมขุนนางก็จริงอยู่ แต่ทว่าบัดนี้ ถึงคราวจำเป็นและต้องฟื้นสิ่งนั้นขึ้นมากล่าวแล้ว คือความสัมพันธ์ระหว่างชาวหงสาวดีผู้หนึ่ง กับชาวตองอูอีกผู้หนึ่ง ซึ่งคนทั้งสองนี้มีแก่ตาละแม่ผู้เป็นศรีเมืองแปร ปัจจุบันนี้เป็นที่รู้กันทั่วแล้ว ว่าอุปราชราชอนุชาพระเจ้าหงสาวดี ลอบฆ่าพาตะละแม่หนี เนื้อความข้อนี้ ยังไม่แจ้งประจักษ์อีกหรือ ว่าชาวหงสาวดีมีจิตเอื้อเฟื้อแก่ชาวแปรสถานใด พระเจ้าหงสาวดีรู้ข่าวแล้วก็ทำทีเป็นใจด้วยน้อง ข้างสอพิญญาผู้น้องนั่นเล่า ของกลองฝ่ายทหารข้าศึกกำลังจะปล้นปีนกำแพงเมืองอยู่ คนผู้นั้นก็ยังเห็นแก่การของตัวเป็นใหญ่กว่า มิหนำซ้ำถ้าชาวหงสาวดีน้ำใจดี เจ้าอยู่หัวเมืองนั้นมีแก่ใจบ้าง ส่งทะแกล้วทหารมาช่วย ตองอูที่ล้อมอยู่หรือจะได้แปรโดยง่ายดาย คราวข้าศึกมาย่ำยีชิดกำแพงแปร มีตาของหงสาวดีคู่ใดมามองแปรบ้าง ถึงทีตองอูเบนหน้าเข้ามาปะทะหงสาวดี ชาวแปรนี่ดอกกระเฮี้ยนกระหือรือ เจ็บแค้นแทนหงสาวดีซะเกินตัว ทีนี้จะกล่าวถึงน้ำใจชาวตองอูบ้าง อันนายทัพตองอูนั้น เบื้องว่าเป็นข้าชิดใช้อยู่ในราชสำนักแปร ดำรงยศเป็นขุนวัง บำเรอยุคลบาทพระเจ้าแปรณเพลานั้น ท่านขุนนางผู้อยู่ในที่ชุมนุมนี้ ก็ย่อมจะแจ้งแก่ใจว่า เจ้ามังฉงายขุนวังเป็นที่โปรดปรานยิ่งของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กระทั่งพระเจ้าแปรผู้นั้น ประทับเป็นประธานในที่นี้ ว่ากล่าวจะเอาขุนวังคนโปรดเป็นเขยขวัญก็หลายครั้งหลายคราว และคนผู้นั้นมิอาจออกปากรับเอาในทันทีทันใด ทั้งนี้ก็เพราะมีใจเคารพในศักดิ์ตระกูลอันสูงส่งของราชวงศ์แปร ทั้งที่ตนภักดีแต่ละแม่ยิ่งนัก ก็ยังสู้อุตส่าห์กล้ำกลืนความภักดีไว้แต่ภายในอก และเพราะเจเด็จไม่ได้รับตำแหน่งพระราชบุตรเขยเมืองแปรหรือมิใช่ เมื่อทัพตองอูยกมาครั้งแรก จึงถูกสงสัยว่าเป็นใจด้วยทัพตองอู แล้วขุนวังนั้นถูกส่งไปจองจำโทษอยู่ในคุกปะปนด้วยคนผิด แล้วดังนี้ ผิว่าเป็นผู้อื่นมิใช่เจเด็จผู้เคารพเบื้องยุคลบาทพระเจ้าแปร และรักแต่ละแม่ราชธิดาเป็นทุนอยู่ในใจแล้ว หรือจะหักใจไม่ให้แค้นพยาบาทได้ เพราะวิสัยมนุษย์นั้น ผู้ใดเคยเลี้ยงตัวดีแล้วเลี้ยงดีไปไม่ตลอด ก็เจ็บใจเสียยิ่งกว่าได้อภัยจากคนที่ไม่เคยอุปการะตัวเสียอีก แต่นายทัพตองอูมีใจเช่นนั้นหรือไม่ เชิญพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงปัญญาคุณอันประเสริฐ รานองและอำมาตย์อื่นได้พิจารณาขั้นต่อไป เบื้องว่ากลางศึกชาวโมนยินระงม เร่งให้ทหารทุกหน้าเข้าปีนกำแพงแปรนั้น สอพิญญาชาวหงสาวดี ก็ฉวยโอกาสประทุษร้ายพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวแปร ลวงเอาตะละแม่ด้วยเล่ห์ คิดแต่การสำเร็จประสงค์ข้างตัว ส่วนเจ้าเจเด็ดนั้นสิ ในเวลาเดียวกันนั้นมาด้วยหมู่นักโทษที่แหกคุก เจเด็ดเป็นชาวตองอูผู้ฆ่าศึก มาดว่าจะฉวยโอกาสหนีกลับตองอูในขณะแปรโอลมาน ก็ไม่เห็นควรมีที่ตำหนิแล้ว แต่นี่ ทั้งที่เจเด็ดคิดหนียังหนีต่างกว่าโสพิญญา ไม่ได้ลอยชายไปโดยเห็นแต่สำเร็จประโยชน์ตัวเป็นใหญ่ ยังมีแก่ใจเจ็บร้อนด้วยแปร ออกศึกฆ่าเมงกวงแงทหารเอกโมนยินผู้หนึ่งเสีย เจ้านายทัพตองอูหรือมิใช่ ที่ช่วยแปรไว้ให้พ้นจากการโจมตีอย่างหนักของทัพโมนยินณคืนวันนั้น แต่ข้อนี้ ยังสำแดงอัธยาศัยไมตรีของชาวตองอูไม่ซึ้งเสมอด้วยเจเด็ด เมื่อคืนไปสู่ตองอู และได้ทหารไว้ในอำนาจตนสองหมื่นแล้ว ก็แหละกำลังพลเพียงสองหมื่นนั้น เสมอว่าจะยกมาทำศึกเฉพาะด้วยแปร ก็เป็นเครื่องควรหัวเราะแล้ว ยังมีโมนยินขวางอยู่อีก ก็ยิ่งเป็นเครื่องควรหัวเราะให้หนัก และจะว่ากันโดยเหตุผลและสงครามเล่า ก็ไม่เห็นเป็นการสมควรเลย ที่นายทัพตองอูจะเร่งรุดมายังแปรแต่ในขณะนั้น ทางอันนายทัพคิดการนั้น คือชอบที่จะให้แปรและโมนยิน ขับเคี่ยวกันให้แตกหักเสียก่อน แม้นแปรแพ้โมนยินเข้าเมืองได้ ชาวแปรยังระส่ำระสายอยู่ ทัพตองอูจู่ลู่โจมเข้ามาก็จะได้แปรโดยสะดวก หรือมาดว่าแปรจะได้ชัยชนะแก่โมนยิน ก็คงจะสะบักสะบอม ทหารก็จะอิดโรยเต็มประดา ตองอูยกมาก็ยังง่ายแก่การเข้าปล้นเมือง อันการชิงไหวชิงพริบข้อนี้ เจเด็ดไม่ใช่ไม่ระลึกถึง แต่ได้รำลึกแล้วว่าไมตรีจิตอันปลูกลงไปในแปรยังใหญ่หลวงกว่า เจเด็ดวิตกหากโมนยินเข้าเมืองได้ก่อน ไหนเล่าจะถนอมแปรเหมือนหนึ่งใจตัว สิ่งใดดีสิ่งนั้นชอบไม่เลือกว่าทรัพย์หรือลูกเมีย ทหารโมนยินก็เข้าคร่าเอาตามอำเภอใจ ในฐานะผู้ชนะ นายทัพตองอูสำนึกความข้อนี้ จึงสู้ทนยากเอากายฝ่าอาวุธโมนยินเข้ามาก่อน ก็เพราะหมายมาตรปรารถนาจะถนอมแปรไว้โดยอ้อม และการข้อนี้ปรากฏแล้ว ว่าทหารตองอูเข้าเมืองแปร ยกเว้นประขันบุญยีที่พกพยาบาทหาความทุกข์มาใส่ใจตัวเอง นอกกว่านั้นข้าพเจ้ากล้ายืนยันว่า ไม่มีชาวแปรคนใดเดือดร้อนเพราะชาวตองอูเลย หรือว่าท่านขุนนางที่ปรึกษาในที่นี้ มีผู้ใดเดือดร้อน หรือได้ยินมาว่าคนอื่นเดือดร้อนเพราะชาวตองอู ก็ให้ว่าออกมาเถิด ตาคดีร้องถามถึงสามครั้ง ที่ปรึกษาทั้งนั้นก็ยังเงียบอยู่ ครูเฒ่าเห็นตัวเป็นต่อ ก็สำทับความว่า ความดีของน้ำใจชาวตองอูทั้งนี้ ชาวแปรใจจืดดอก ไม่ฟื้นมาพูดจึงไม่เล็งเห็น ถ้าโมนยินเข้าแทนตองอูแล้ว ไม่ว่าเจ้าว่าข้า จะได้นั่งหน้าสลอนอยู่กรณีคงหาไม่มีแล้ว ประการสำคัญอีกเป็นข้อท้าย ที่ข้าพเจ้าจะพูดนั้น คือบัดนี้ แต่ละแม่ถูกสอพิญญาอนุชาพระเจ้าหงสาวดีลวงไปนั้น บุเรงนองรักเสมอดวงใจ จึงตามติดไปชิงจากสอพิญญามาเป็นของตัวเสียจนได้ ขุนนางแปรในที่นี้เอ่ย สีผมท่านก็ล้วนแต่เป็นสองแล้ว ท่านก็เคยเป็นหนุ่มมาก่อน ย่อมเล็งเห็นความแรงร้อนแห่งกลพิศวาสนี้อยู่ แต่ทว่าท่านเคยเห็นหรือ ว่าชายใดที่จงใจสวามิภักดิ์ แก่ตาละแม่พระราชธิดาพระเจ้าอยู่หัวท่าน ความรังเกียจสักน้อยว่านางตกไปเป็นของชายอื่นนั้น ไม่เคยข้องอยู่ในใจ และเมื่อนายทัพตองอูรักตาละแม่ถึงเพียงนี้แล้ว ไหนเลยจะไม่แผ่น้ำรักมาถึงชาวแปรทุกผู้ด้วย วานท่านพิจารณาให้เที่ยงธรรมเถิดว่า ไปเบื้องหน้า ไมตรีระหว่างหงสาวดีกับตองอู อันจะสนิทสนมกลมเกลียวกับแปรนั้น หงสาวดีหรือจะได้ครึ่งตองอู พระเจ้าหงสาวดีจะเจ็บใจแทนน้อง ไมตรีเดิมที่มีอยู่กับแรว่าน้อยแล้วกลัวจะลดลงอีก ฉะนี้แล้ว กลใดเล่าชาวแปรทั้งหลายจะปัดไมตรีส่วนใหญ่ อันตองอูมามอบให้นี้ โดยที่เห็นแก่ความสัมพันธ์เดิมอันเหลืออยู่เล็กน้อยกับหงสาวดี อันหนึ่ง หากจะว่าโดยความเมือง หงสาวดีดังว่าเสือเฒ่านับวันเขี้ยวจะคลอนเล็บจะหลุด ส่วนตองอูนั้นดั่งพยัคฆ์หนุ่ม ยังแข็งอยู่ทั้งเขี้ยวและคมอยู่ทั้งเล็บต่อไปอีกนานครัน หรือจะว่าข้างทางคบหากันโดยสุจริต ตองอูก็ยังสุจริตกว่า เช่นการในครั้งนี้ ก็เป็นเครื่องชี้ให้เห็น หงสาวดีชักชวนแปรเข้าเป็นมิตรไมตรี ก็โดยเกรงกลัวตองอูมาก จึงดึงแปรเข้าไปช่วยกันมิให้ตัวแหลก ส่วนตองอูนี่สิ มาผูกสนิทกับแปรก็โดยวิตกว่าทหารแปรจะแหลกเพราะไปร่วมกับหงสาวดี หงสาวดีคบแปรเพื่อประโยชน์แห่งเขา ส่วนตองอู คบแปรเพื่อสงวนประโยชน์ของแปรเอง เชิญพิเคราะห์เนื้อแท้แห่งการคบหาของสองเมืองนี้เถิด จะเห็นดอกว่าเมืองใดเป็นมิตรแท้เมืองใดเป็นมิตรเทียม ข้าพเจ้ากล่าวถ้อยคำมายืดยาว ก็เพราะประสงค์จะชี้แจง แยกให้เห็นเหตุผลที่ถูกแท้ มิใช่มาทนงองอาจยืนจังก้าหน้าที่นั่งพระเจ้าแปรด้วยหมิ่นก็หาไม่ได้ บุเรงนองนายข้าพเจ้า ใช้ให้ข้าพเจ้ามาเจรจาเพื่อระงับความหลง ให้ข้าพเจ้านำความร่มเย็นมาโปรยปลายลงไปทั่วแผ่นดินแปร ข้าพเจ้ามาด้วยไมตรีสุจริต ถึงแม้นว่าการมาและถ้อยคำของข้าพเจ้า จะเป็นเหตุก่อกวนให้ประขันคลั่งใจตาย นั่นเป็นเพราะหมายจะตัดต้นเหตุของความหลงและความร้อน จึงจำเป็นต้องตัดประขันให้ออกพ้นทาง ข้าพเจ้าพูดมาทั้งนี้ ประสงค์สะกิดให้พระเจ้าอยู่หัวและหมู่อำมาตย์แปร เห็นภัยในอันจะไม่ยอมเป็นมิตรด้วยเมืองตองอู ข้าพเจ้าแน่น้ำใจตัวว่า ข้าพเจ้าเจรจาทั้งสิ้นนี้ได้กุศลนัก เหมือนเจรจาจะช่วยคนให้รอดตายทั้งเมือง ฉะนั้นแม้นตาคยีจะอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ที่บึ้งตึง ของพระเจ้าแปร หรือแม้นจนกระทั่งอยู่ท่ามกลางดาบของเพชฌฆาตแปรที่เงื้อง่า ข้าพเจ้าตาคยี ก็จะไม่ขอเจรจาอย่างอื่น นอกไปจากจะบอกความไมตรีที่จริงใจ ซึ่งบุเรงนองสั่งมากราบทูลยุคลบาทพระเจ้าแปร ดังลำดับให้เห็นเป็นข้อๆนั้นแล้ว